สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตอนที่หกนะครับในซีรีส์ที่ชื่อว่า MoneyAmulet นะครับซึ่งเราจะมาเจอกันในทุกๆวันศุกร์ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมานั่งพูดคุยสบายๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับว่าสามารถที่จะลงทุนได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มีแบรนด์ไหนที่น่าสนใจในมุมมองของผมนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมาก แล้วก็มักจะถามหลังไมค์นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตอบในความเห็นของผมแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อาจจะถือโอกาสในการที่จะเล่าเรื่องราวของกระเป๋าคลัชที่มีอยู่ทั้งหมด สิบ ใบตอนนี้นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ชมในคอลเลกชันนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากระเป๋าทั้งหมดที่ผมมีตรงนี้นะครับมีเพียงแค่หนึ่งแบรนด์เท่านั้นครับที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับนั่นก็คือแบรนด์นี้หลุยส์ วิตตองนะครับ ใบนี้เนี่ยตอนที่ผมซื้อมานะครับอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ปัจจุบันนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับก็มีการขึ้นราคาไปนะครับงั้นแปลว่าเราถือด้วยความภาคภูมิใจนะครับตอนซื้อมาซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาเพิ่มมาถึง สามหมื่นสองพัน ก็คงจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าการที่เราถือกระเป๋าซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วเราเดินเข้าไปในช็อปแล้วเห็นเขาแตะแปะป้ายลดราคาแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลุยส์ วิตตองให้ก็คือว่า หนึ่ง เขาจะไม่มีการลดราคาเลยนะครับ สอง เขาจะมีการปรับราคาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรุ่นที่มีความคลาสสิกของแบรนด์เขาเนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ คราวนี้แบรนด์ไหนล่ะที่มีความรู้สึกว่าน่าจะลงทุนนะครับผมจะพูดแบบฟันธงเลยนะ ถ้าเป็นกระเป๋านะครับผมจะเลือกมาให้ทั้งหมดสามแบรนด์ก็คือ หนึ่ง Hermes สอง Chanel สาม LV นะครับก็คือ Louis Vuitton ถ้าเป็นนาฬิกานะครับก็จะเป็น Rolex เอ พี Audemars Piguet นะครับแล้วก็เป็น Patek Philippe ผมก็จะเลือกมาให้ทั้งหมดสามแบรนด์ แต่ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือว่าไม่ได้หมายความว่ากระเป๋าทุกรุ่นของเขาเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้นะครับถ้าเป็น Hermes นะครับผมจะเลือกมาแค่สองรุ่นก็คือเป็น Birkin กับ Kelly นะครับแล้วก็จะระบุไปเลยว่าจะต้องเป็นหนังโทโกหนัง Epsom นะครับเป็นสีดำที่เรียกว่าสีนอสี Etoupe Etain Gold นะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ที่เป็น Gold Hardware นะครับในไซส์ สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับหรือว่าถ้าเป็น Kelly ก็คือเป็นไซส์ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ นะครับก็คือมีการระบุสเปคที่เรียกว่าเป็นสเปคเทพแบบที่ทุกคนต้องการนะครับถึงจะสามารถ hold value หรือว่าทำกำไรได้ในอนาคต ถ้าเป็น Chanel นะครับก็จะเป็น Chanel Classic Flap นะครับเป็นไซส์ medium แล้วก็หนังคาเวียร์นะครับแล้วก็เป็นอะไหล่ที่เป็นสีทองนะครับอะไหล่ทองเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะครับจริงๆทั่วโลกเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีข้อยกเว้นตรงที่ว่าถ้าเป็น Birkin หรือ Kelly นะครับที่เป็นหนังสีดำแล้วก็เป็นอะไหล่สีเงินนะครับหรือว่าภาษา Hermes เขาจะเรียกว่า Palladium Hardware เนี่ย ก็เป็นอะไรที่หายากมาก แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ เพราะว่าผู้หญิงที่ถือเอ่อกระเป๋าหนังสีดำแล้วใช้อะไหล่สีเงินนะครับ ก็จะดูมีความเท่ มีความโฉบเฉี่ยว มีความคูล แล้วมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Birkin หรือ Kelly ที่เป็นหนังสีดำแล้วก็เป็นอะไหล่ที่เป็นสีเงินเนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหลุยส์เวตตองนะครับก็คือให้เลือกเป็นรุ่นแบบแนวคลาสสิกนะครับ อาจจะเป็นรุ่นคลาสสิกของผู้หญิงก็คือสังเกตก็คือเป็นพวก LV Monogram ทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบในตำนาน อาจจะเป็น Neverfull เป็น Speedy เป็น Alma นะครับ ถ้าเป็นรุ่นแพงๆก็อาจจะเป็นรุ่น Capucines นะครับ ที่น่าจะมีราคาสูงขึ้นในอนาคตนะครับ แต่อาจจะไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ากระเป๋ารุ่นไหนของหลุยส์เวตตองเนี่ยทำกำไรได้มากหรือได้น้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดในตอนนั้นนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับว่า หนึ่ง เลยครับ ถ้าผมเอากระเป๋าของตัวเองเนี่ยใบนี้ถึงแม้ว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเอาไปขายในท้องตลาดนะครับ กระเป๋าใบนี้ก็ไม่ได้สามารถทำกำไรให้ผมได้จริง เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ผมใช้งานแล้วนะครับ เขาก็จะมีร่องรอยของการใช้งานมีตำหนิต่างๆนะครับ ต่อให้ซื้อมา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคาในตลาดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ผมก็ไม่สามารถเอากระเป๋าใบนี้ไปขายและทำกำไรได้นะครับ เพราะเป็นกระเป๋าที่ใช้งานแล้ว ก็ต้องขายในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วคนไหนล่ะที่เขาจะทำกำไรได้ นั่นก็คือคนที่ซื้อมาในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อาจจะไปขาย สองหมื่นเก้าพัน หรืออาจจะไปขาย สามหมื่น ซึ่งถูกกว่าในช็อปนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่สภาพใหม่ ไม่เคยมีการใช้งานเลยนะครับ มีอุปกรณ์ครบนะครับ มีกล่อง มีถุง มีใบเสร็จ เพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถทำกำไรได้จริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้านะครับ หรือว่าคนที่เขารับ pre-order หรือเป็นคนที่ทำงานในในแวดวงการซื้อขายสินค้าแบรนด์เนมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการเนี่ยก็จะมีคนที่ซื้อกระเป๋ารุ่นที่เก็งกำไร แล้วก็เก็บเอาไว้โดยที่ไม่ใช้ แล้วก็ค่อยเอามาปล่อยเพื่อทำกำไรในอนาคตมีไหมมีเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะกระเป๋าที่เป็นรุ่นฮิตๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในยุคที่หลุยส์เวตตองชื่อรุ่นว่า Multi Purchase นะครับ ก็คือเป็นแบบ มีหลายๆใบห้อยครับ คือราคาเขาเคยดีดสูงถึง เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยใครที่ซื้อมาได้แล้วก็ปล่อยออกไปเนี่ยก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทรนด์แล้วก็เป็นเรื่องของความต้องการในตลาดในช่วงนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่กำลังเป็นที่ต้องการและเราได้มานะครับ แล้วก็เราปล่อยออกไปเนี่ยก็จะสามารถขายได้ในราคาที่สูง แล้วก็ทำกำไรให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์ตลาดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ต้องบอกว่าการที่เราจะขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ ต้องใช้เวลาในการที่จะปล่อยกระเป๋าใบหนึ่งออกไป ไม่ได้แปลว่าผมมีกระเป๋าใบนี้แล้วผมเดินไปขายปุ๊บ ผมจะได้เงินสดกลับมาเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยต่อให้เราหิ้วกระเป๋าไปในร้านที่เขารับซื้อนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะรับซื้อกระเป๋าของเราหรือเปล่านะครับเขาก็ต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็ต้องดูก่อนว่าเป็นกระเป๋ารุ่นที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ อย่างประสบการณ์สดๆร้อนๆนะครับของน้องที่รู้จักเนี่ยก็จะเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปขาย ปรากฏว่าร้านที่ขายส่วนใหญ่นะครับก็จะรับซื้อแต่กระเป๋าเฉพาะ Chanel นะครับเพราะว่า Chanel เนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดมาก โดยเฉพาะในตอนที่ผมทำคลิปนะครับกระเป๋า Chanel ที่เป็นมินิทั้งหลายนะครับเป็น Chanel Classic ที่เป็นมินิจะเป็น Reissue จะเป็นแบบหนังคาเวียร์เป็นหนังเอ่ออะไร lambskin อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมินิทั้งหลายเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านแบรนด์เนมเขาก็จะตั้งรับในการที่จะซื้อกระเป๋า Chanel mini นะครับเขาก็ไม่อยากจะเอาเงินสดของเขาเนี่ยไปซื้อกระเป๋าแบรนด์อื่นให้สเปะสปะ เพราะเขารู้ว่าในตลาดเนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการนะครับหรือในยุคหนึ่งครับที่กระเป๋า Chanel รุ่น Boy นะครับได้รับความนิยมมาก ก็ตั้งรับในการรับซื้อกระเป๋า Chanel Boy หนักมากนะครับแต่ความนิยมเนี่ยก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการมอนิเตอร์ตลาดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับจะทำให้เราเนี่ย มีความรู้ว่ากระเป๋าใบไหนควรจะลงทุน กระเป๋าใบไหนเนี่ยควรจะซื้อมาใช้นะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะครับ ผมไม่ได้แนะนำว่าเพื่อนๆมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วจะเอาเงินเนี่ยมาลงในกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหมด แต่ผมมองว่าการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาใช้นะครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต ที่เราได้จะมีโอกาสใช้ของดีๆครับใช้ของที่เป็น craftsmanship แบบระดับโลกนะครับแล้วก็ช่วยสร้างเรื่องของ brand image เรื่องของ brand value นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็น Luxury ของแต่ละแบรนด์นะครับเพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมี character ที่ไม่เหมือนกันนะครับให้เราได้เรียนรู้ว่ากระเป๋าแต่ละแบรนด์เนี่ยมี character ยังไง มีการขายยังไง มีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับแล้วเราเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นน่าจะ work กว่านะครับทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นกระเป๋าที่ผมเนี่ยซื้อมาใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะขายทำกำไร แต่ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะขายกระเป๋าออกไป ผมก็ยังสามารถได้เงินกลับมาเป็นก้อนนะครับก็คือได้เป็นเงินสดกลับมา ถ้าเราซื้อกระเป๋าได้แบบถูกรุ่นถูกแบรนด์นะครับแล้วก็ผู้ขายเนี่ยมีเครดิตที่ดีนะครับงั้นแปลว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาเงินมาลงทุนในกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับเราจะไม่สามารถที่จะกระเป๋าเนี่ยไปขายแล้วได้เงินสดออกมาทันทีนะครับก็คืออาจจะต้องรอกว่าจะขายกระเป๋าได้เนี่ยต้องต้องรอลูกค้าที่วิ่งเข้ามา อาจจะต้องขอดูกระเป๋าของเราก่อนนะครับ ถ่ายภาพนะครับถ่ายคลิปวิดีโอขอดูของจริง ดูของจริงเสร็จปุ๊บเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ากระเป๋าของเราเนี่ยอาจจะมีตำหนินู่นนี่นั่น อาจจะไม่ชอบก็อาจจะไม่ซื้อนะครับเราก็ต้องวิ่งไปหาลูกค้าคนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใช้เวลามากนะครับในการที่เราเนี่ยจะสามารถขายกระเป๋าหนึ่งใบได้ ยกเว้นว่าเป็นกระเป๋ารุ่นที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็กระเป๋าของเราเนี่ยเป็นสเปคที่เทพมากนะครับแล้วก็ขายในราคาที่ดีมาก แบบนั้นเนี่ยเราจะสามารถขายได้เร็วมากนะครับร้านก็จะรับซื้อนะครับแล้วก็ถ้าเราไปเจอกับคนที่เขาต้องการซื้อกระเป๋ารุ่นนั้น เราก็สามารถได้เงินสดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างจากการซื้อทองคำนะครับเราซื้อทองคำออกมาจากร้านนะครับซื้อเสร็จปุ๊บเราไม่พอใจเราทองคำกลับไปขายร้านเขาเช็คนิดหน่อยนะครับเขาก็จะให้เงินสดเรากลับคืนมานะครับก็จะแตกต่างกันอาจจะมีหักค่าส่วนต่าง ของทองคำในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นการลงทุนที่ไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาสรุปว่า ควรจะลงทุนในกระเป๋าแบรนด์เนมหรือไม่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าแบรนด์ที่ควรจะลงทุนเนี่ยคือ Hermes คือ Chanel คือ Louis Vuitton แต่ถามว่าอย่างผมเนี่ยครับผมคงไม่สามารถใช้กระเป๋า Birkin กระเป๋า Kelly หรือว่า Chanel Classic Flap ได้ ผมคงใช้ได้แค่เฉพาะ Louis Vuitton นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าจะซื้อ Louis Vuitton มาเพื่อเก็งกำไรหรือเพื่อลงทุนไหมผมก็คงไม่เสียเวลาทำนะครับแต่ถ้าถามว่าเรามีโอกาสที่จะเลือกแบรนด์ที่มี value หรือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตไหมผมก็จะเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าภูมิใจไหมกับการที่ซื้อกระเป๋ามาหนึ่งใบแล้วก็กระเป๋าเนี่ยยังคง value อยู่ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเหล่านี้มันเป็น knowledge นะครับที่เราจะต้องรู้ว่าแบรนด์ไหนที่คงมูลค่าเพิ่มนะครับ อย่างแบรนด์หลายๆแบรนด์ยกตัวอย่างนะครับเป็น Bottega Veneta ผมยกใบนี้ให้ดู Bottega Veneta เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นคลาสสิกมากนะครับเหมาะกับการลงทุนที่จะซื้อมาใช้ในระยะยาวไม่ได้เหมาะกับการซื้อมาแล้วขายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้เนี่ยซื้อมานะครับก็คือใช้ดีมากๆนะครับน้ำหนักเบาหนังสวยนะครับและอาจจะมีตำหนินิดนึงตรงอะไหล่นะครับพอเราใช้ไปนานๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงอะไหล่เนี่ยก็จะมีการถลอกนะครับเพราะเขาจะสีกันนะครับแต่อันเนี้ยก็เป็นอยู่ในซีรีส์ที่เป็น generation เก่าซึ่งปัจจุบัน Bottega Veneta นะครับเขาก็มีการเปลี่ยนดีไซเนอร์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์เนี่ยก็จะมีการพัฒนาไป หรืออย่าง Berluti นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่มีความ niche มากๆนะครับเป็นซูเปอร์แบรนด์เหมือนซูเปอร์คาร์นะครับเวลาไปขายต่อในตลาดเนี่ยคนก็อาจจะไม่รู้จักว่าแบรนด์นี้เนี่ยคืออะไรแต่ทุกครั้งเวลาที่เราถือเราก็จะรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจนะครับเหมือนกับขับรถ Porsche หรือว่าขับ Maserati แบบนี้นะครับนี่ก็จะมีความเท่มากแต่ใบนี้นะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนังตรงนี้นะครับซึ่งมีรอยขีดข่วนได้ง่ายนะครับซึ่งอาจจะต้องเอากลับไปให้ทางแบรนด์เนี่ยได้ลงแว็กซ์ช่วยนะครับทำให้รอยขีดข่วนเนี่ยหายไปนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมใบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับเท่นะครับ ส่วนใบที่ผมคิดว่าใช้งานแบบจุของจริงๆนะจะอยู่ในฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือ Gucci นะครับเป็นมองบลองที่เป็น soft grain แล้วก็เป็น Balenciaga นะครับทางฝั่งนี้เนี่ยนะครับจะจุของได้เยอะมากนะครับฝั่งตรงกลางตรงนี้นะครับในซีรีส์ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น everyday use คือของแบบกลางๆนะครับไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ส่วนฝั่งทางด้านขวามือนะครับจะเป็นกระเป๋าที่มีทรงแบบมีความเป็น formal นะครับมีความเป็นทางการนะครับมี Boss มีมองบลองนะครับมองบลองนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชันมากๆ แล้วก็จะมีของ เอส วี O M นะครับนี่ก็จะเป็นหนัง Exotic ก็คือเป็นหนังงูนะครับอยากให้เพื่อนๆดูหนังงูว่าสภาพเขาเนี่ยยังสวยวิ้งเหมือนเดิมนะครับนี่ถึงแม้เวลาผ่านไปนะครับก็เป็นหนังงูที่มีคุณภาพมากนะครับใบนี้แนะนำนะครับใครที่ชอบหนัง Exotic ก็ลองไปดูของ เอส วี O M หรือว่าเป็นของสุวิมลก็ได้นะครับในบรรดากระเป๋าทั้งหมดเนี่ยนะครับชอบทุกใบนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ที่ สิบ ใบนะครับอันนี้เป็นซีรีส์ในช่วงการรีวิวกระเป๋าของตัวเองนะครับใบที่ผมคิดว่าดีที่สุด <coughs> work ที่สุดคุ้มค่าที่สุดนะฮะก็คือใบหลุยส์วิตตองใบนี้ work จริงๆนะครับทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่ใช้งานอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบมากนะครับคือซื้อตามได้เลยใบนี้นะครับถ้าไม่ชอบลายที่เป็น monogram แบบนี้นะครับอาจจะเลือกเป็น Damier ก็ได้นะครับที่เป็นลายตารางสี่เหลี่ยมก็ได้แต่คือใช้งานดีมากนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็อึดถึกทนจริงๆนะครับถ้าถามว่าใบไหนที่มีความเขาเรียกว่าจุเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นฝั่งทางด้านนี้นะครับถ้าวันไหนผมต้องการจุของเยอะๆเช่นต้องการใส่ร่มคันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Gucci อย่างเงี้ยตอบโจทย์มากนะครับก็ทนทานเหมือนกันครับแล้วก็ให้ลุคอารมณ์ที่ดูสนุกแล้วก็ดู street นะครับ wear and tear ต่างๆอะไรก็แทบจะไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคมากนะครับถ้าเพื่อนๆเช็คของให้ดีเนี่ยรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สามารถที่จะซื้อตามใช้งานได้เลยนะครับของมองบลองนี่มองบลองรุ่นนี้น่าจะมีไม่มีการผลิตแล้วนะครับเป็น soft grain นะครับแล้วก็เป็นใบหนึ่งที่มีเพื่อนๆในช่องเนี่ยจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าถ้าคุณจ๊อบขายเมื่อไหร่ให้บอกด้วยนะครับใบนี้เป็น soft grain ที่ใช้งานดีมากนะครับให้อารมณ์ที่ดูหรูหราดูสุขุมนะครับแล้วก็ไม่ตะโกนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยถือว่าจุของได้เยอะนะครับแต่งตัวเรียบๆนะครับแล้วก็ถือกระเป๋าดีๆสักใบหนึ่งก็คือจบแล้วนะครับแล้วก็เข้ากับสไตล์ที่เป็น street ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน Balenciaga เดี๋ยวผมขอเอื้อมไปหยิบนิดนึงนะครับอ่ะ Balenciaga ใบนี้ใบนี้นะครับคือตอนที่เห็นครั้งแรกนะผมเห็นครั้งแรกเนี่ยปุ๊บผมนึกถึงพาร์คโบกอมซึ่งเป็น ดาราเกาหลีนะครับ คือเขามีความเท่ มีความ cool และมีความหล่อนั้น คือภาพเห็นก็คือโอ้โห โบกอมก็คงถือกระเป๋าใบนี้ไปซื้อกาแฟ Starbucks แล้วก็ใส่แว่นตามสไตล์เซเลบความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเกาหลีนะครับ แล้วก็คิดว่าคงเป็นกระเป๋าแบบวัยรุ่นทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่พอใช้งานจริงๆแล้วนะครับ กระเป๋าใบนี้กลับกลายเป็นกระเป๋าคลัชที่ใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ work มากครับ มีช่องมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรที่แบบดีมาก แล้วก็เข้ากับเสื้อผ้าเนี่ยได้ง่ายมาก โดยเฉพาะใครที่ชอบแต่งตัวแนว street หรือว่าเป็นแนวสปอร์ต หรือว่าเป็นลุคแบบลำลองสบายๆ เช่นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ แล้วก็ถือคลัชของ Balenciaga เนี่ย คือมันเข้ามากครับ ถ้าเป็นใบอื่นเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเยอะเกินไปเวลาที่ถือ แต่พอถือใบนี้จะมีความรู้สึกแบบ เป็น relax ครับ เป็นวันแบบสบายๆ เท่ๆ นะครับ แบบรีบๆ ดู effortless ดูไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ยังมีความเป็น Balenciaga อยู่นะครับ แล้วฟังก์ชันการใช้งานก็ดีมาก อันนี้เดี๋ยวไว้ทำรีวิวแยกนะครับ ไว้ให้อีกหนึ่งคลิปเลยสำหรับใบนี้นะครับ ของ Boss นะครับ นี่ผมเพิ่งทำใบนี้ไปเพราะว่าทาง Boss เนี่ยส่งมาให้นะครับ ใช้ดีมากครับ แล้วก็หนังเขาเนี่ยมีความดูแลรักษาง่ายมากนะครับ แล้วก็อยู่ทรงมาก คือไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับ แล้วก็ฝา magnet เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากนะครับนี่ Montblanc ที่เป็นคลาสสิกแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยาแนวขอบต่างๆเนี่ยคือ work มากนะครับ ใบนี้ก็ work มากครับของ Montblanc เช่นเดียวกันนะครับ ยาแนวขอบซิปฟังก์ชันการใช้งานนะครับ หนังที่เป็น soft grain นะครับ พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยเขาจะมีความยวบมีความย้วยไปตามกาลเวลานะครับ feeling เหมือนหนังโทโกของ Hermes เป๊ะๆเลยนะครับ คือใช้ไปปุ๊บจะมีความยวบนะครับ แต่ผมมองว่าก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็คือโอเคหมดนะครับ ให้ดูของหนังงูครับ ก็ถือถือสภาพเนี่ยโอเคมากนะครับ ถึงแม้ว่าใช้มาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังวิ้งอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ดูแลรักษายากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะดูแลรักษายากกว่านี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คราวนี้ในบรรดากระเป๋าคลัชทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีเพียงแค่หลุยส์วิตตองใบเดียวที่มีมูลค่าแบบ เพิ่มขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าถามผมว่าเพื่อนๆลงทุนในการซื้อกระเป๋าเหล่านี้อาจจะไม่ได้ลงทุนเพื่อซื้อมาแล้วก็ขายไปทำกำไรนะครับ แต่ใบที่คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยควรจะเป็นใบที่เพื่อนๆเนี่ยได้หยิบใช้มากที่สุดนะครับ และถ้าถามผมว่ากระเป๋าใบไหนที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดของการใช้งานในบรรดากระเป๋าคลัชทั้งหมดของผมนะครับ เทียบเป็น cost per wear ก็คือเป็นหารออกมาเป็นครั้งเนี่ยก็คือเป็นใบนี้ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่คุ้มค่าแล้วก็คู่ควรแก่การลงทุนที่สุดนะครับ ผมถือว่าไปได้ทุกแนวจะเป็น street ก็ได้จะเป็น luxury ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่คุ้มที่สุดนะครับ ถ้ารองลงมาจากใบนี้นะครับ ตัดสินใจค่อนข้างยากนะครับ ก็จะมีใบนี้นะครับ ใบนี้เนี่ยถือไปตั้งแต่งานแต่งงานงานอีเวนต์ไปจนถึงงานศพนะครับ งานศพคุณลุงผมเนี่ยผมก็ถือใบนี้ไปงานศพ คือให้ลุคที่ดูสุภาพเรียบร้อย แล้วยังดู cool อยู่นะครับ ก็เป็นใบนี้ก็คือถือว่า work มากนะครับ ด้วยดีไซน์ของเขาที่มีความเรียบ แล้วก็ถือได้แบบ สอง ด้านแบบนี้นะครับ ใบนี้ก็ซื้อตามได้นะครับ ถ้าจุของไม่เยอะ ส่วนใบที่มีความรู้สึกว่าแบบเซอร์ไพรส์มากก็จะเป็น Balenciaga นะครับ คือเป็นใบที่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยจะใช้งานได้ work แต่ผมว่าเขา work มากนะครับ ให้อารมณ์แบบวันที่แบบ relax แล้วก็ไม่อยากเป็นทางการมากนะครับ ก็ตอบโจทย์มากนะครับ อีกหนึ่งใบที่ work มากก็คือเป็น Boss นะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาส่งมาให้นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยผมว่าค่อนข้าง work มากครับ ถ้าสภาพเขายังคงสภาพดีแบบนี้ไปนานๆนะ ใบนี้ก็คือเป็นใบหนึ่งที่น่าซื้อแล้วก็น่าเก็บมากนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีการผลิตรุ่นนี้ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าในซีรีส์ที่เป็น Signature Collection เนี่ยอาจจะยังมีวางจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นมองบลองเนี่ยใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง ใบที่ สาม ทั้งหมด สาม ใบนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใช้ดีหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยจะ จุของเยอะหรือว่าจุของน้อยนะครับ ส่วนเบลูตินะครับ แล้วก็หนังงูของ เอส วี โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ Bottega Veneta นะครับ ผมเนี่ยจะเลือกใช้ สาม ใบนี้ในวันที่มีความรู้สึกว่าพิเศษ ต้องการความพิเศษนะครับ ต้องการความ glam ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ Gucci เนี่ยจะเอาไว้กับกางเกงยีน แล้วก็เสื้อยืดสีขาวเลยครับ ต้องเป็นใบนี้ เพราะว่าจะให้ลุคที่ดูเท่แล้วก็ดู cool นะครับ เพราะทุกๆใบเนี่ยจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าทุกใบเนี่ยได้ใช้งานอย่างคุ้มค่าที่สุด ผมว่านั่นแหละคือการลงทุนกระเป๋าแบรนด์เนมที่ดีที่สุดนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ